น่าจะเป็น100คันอ่ะคือทำมา13ปีอ่ะคือตัวนี้เป็นตัวที่ชอบด้วยมันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกและเราก็มีโอกาสได้ไปซื้อมาก่อน สวัสดีครับผมปาล์มนะครับสุธาเฉลากาญจนาครับ ปัจจุบันก็ทำงานร่วมกับ dreamcraft นะครับผม เริ่มต่อโมเดลเนี่ยจริงๆก็ตั้งแต่ตอนประมาณสักมัธยมครับประมาณสัก 14-15นี่แหละครับจริงๆความชอบมันเริ่มมาจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับรถนะฮะตอนเด็กๆก็เล่นรถเหล็กเหมือนเด็กทั่วไปอะรถที่เป็นรถฮอตวิลคันเล็กๆอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็มีโอกาสไปเห็นรถโมเดลที่เป็นพลาสติกโมเดลฮะน่าจะเห็นตามห้างแหละทีเนี้ยเปิดมาดูก็รู้สึกว่าโอ้โหมันน่าจะเป็นงานที่ยากแน่ๆเลยแต่ว่ามันมีความละเอียดก็เริ่มสนใจครับแล้วก็เริ่มค่อยๆศึกษาแล้วก็ไปหาดูตามที่บางร้านเนี่ยเขาก็จะมีประกอบโชว์ไว้แล้วเนี่ยครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าอยากทำแบบให้มันได้อย่างนี้บ้างอะเมื่อก่อนสิ่งที่เราหาข้อมูลได้ก็คือพวกหนังสือโมเดลสมัยก่อนเลยหนังสือโมเดลมันเป็นข้อมูลเดียวครับที่เราจะหามาแล้วเราก็มาเอามาใช้เป็นความรู้เราได้ครับอย่างเดียวตอนนั้นสมัยก่อนนะมันจะมีของค่าย Animate Group ก็คือหนังสือ Hobby Game Hobby Model หนังสือ A ครับถ้าเป็นพวกนักต่อรุ่นโมเดลเลอร์รุ่นเก่าๆเนี่ยจะทราบดีเลยนะฮะ มายุคใหม่ๆหน่อยก็จะเป็นหนังสือ Mass หนังสือ Modeler ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เปิดหนังสือดูคอลัมน์ที่มันเป็นรถเพราะเราชอบใช่ไหมเราก็เปิดดูมันก็มี รถโมเดลที่เขาประกอบเสร็จแล้วเขาก็จะมีการบรรยายว่าเป็นโมเดลรถรุ่นอะไรแล้วก็ detail รายละเอียดเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็จะเริ่มสอนว่าเทคนิคเนี่ยคันนี้เขาใช้สีเบอร์อะไร คันแรกก็คือ Toyota Celica GT4 เป็นโมเดลของ tamiya ครับคือตอนนั้นเนี่ยก็ ทำไม่ค่อยเป็นหรอกคันนั้นพังไปนานแล้วไม่รู้หายไปไหนทุกวันนี้เป็นตัวแรกเลยคือมันรายละเอียดมันดีมากเลยคือมันมีเครื่องยนต์ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถขับสี่ เราเห็นช่วงล่างมันอะสวยมาก มันมีเพลาหน้าเพลาหลังอะไรเงี้ยใช่ไหมมีเครื่องยนต์อย่างเงี้ย จริงๆตอนนี้ใคร ถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็มาหาต่อได้นะมันเป็นรถที่ละเอียดดีราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ จริงๆอ่ะมันก็มีพวกรถซุปเปอร์คาร์นะจริงๆเราชอบซุปเปอร์คาร์ด้วยแหละคือพวกเนี้ยเป็นรถที่มีรายละเอียดสูง ที่ชอบจริงๆเมื่อก่อนเลยก็ทำรถเฟอร์รารี่โมเดลเฟอร์รารี่360มันจะมี2 type นะมันจะมีตัวที่เป็นตัวหลังคาแข็งแล้วก็เปิดประทุนคือเราชอบอยู่แล้วด้วยและอีกทั้งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ในตอนนั้นนะก็มีลูกค้าสนใจเขาก็มีให้ประกอบด้วยเราเองก็ประกอบเล่นด้วยครับตอนนั้นเนี่ยคือเราชอบมากเลยรุ่นนี้เพราะว่ามันทำได้หลากหลายอ่ะคือรถพวกนี้ซุปเปอร์คาร์นะจะบอกก่อนว่ามันสามารถที่จะทำสีไม่จำเป็นต้องเป็นตามใบคู่มือเพราะรถพวกนี้ของจริงเนี่ยมันสั่งทำได้มัน custom ได้สีภายในภายนอกเนี่ยเราทำได้ตามใจชอบเราอะตามเฉดเราเหมือนกับว่าเราได้เลือกเองฮะ ช่วงที่เข้าสังคมตรงนี้เลยนะก็ ประมาณสักน่าจะปีประมาณ2000 2004อ่ะ2005ช่วงนี้ตอนนั้นเนี่ยมันมีบ้านเราเนี่ยมันมีเว็บบอร์ดเกิดขึ้นมานะใน เมืองไทยครับเขาก่อตั้งเพจขึ้นมาเป็นเว็บบอร์ดด้วยนะคือเขาก็ขายของใช่ไหมแล้วเขาจะมีเว็บบอร์ดเกี่ยวกับ หารวมกลุ่มคนที่สนใจรถ1:24เนี่ยมารวมกันก็จะมีโมเดลเลอร์ต่างๆก็จริงๆพรรคพวกฮะอย่างจนถึงทุกวันเนี่ยเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะแต่มีผมอาจจะไม่เล่นละก็เริ่มมาจากเว็บบอร์ดตรงนั้นนะครับ มีครับเพราะว่าเมื่อก่อนคืออย่างนี้เราตั้งชื่อ เราก็ต้องแบบพอเราเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็ต้องมีชื่อ login ใช่ไหมแล้วก็หาชื่อที่มันง่ายๆสั้นๆ ผมใช้ชื่อว่า MRS หรือ Mr. S ก็ได้แต่ว่าตอนที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ตัวย่อ MRS เฉยๆจริงๆมันเป็นชื่อย่อของบุคคลหนึ่งอ่ะอยู่ในวงการโมเดลเราเห็นว่าเราชอบชื่อนี้มันสั้นดีมันจำง่ายมันเข้าง่ายอ่ะเราก็เลยใช้ user เนี่ยมานานอีกทั้งมันก็คล้ายๆกับชื่อรุ่นรถด้วย Toyota MRS อย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับรถก็เอามาใช้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะชื่อตรงนั้น ประมาณเนี่ยคือมันอาจจะเป็นร้อยนะเพราะว่าอย่างคันหนึ่งเนี่ยบางทีแบบนึงเราทำซ้ำ เราทำคันหนึ่งบางทีสี่ห้าคันแล้วก็สีไม่เหมือนกันอย่างนี้ถ้านับคันเนี่ยจริงๆมันก็จริงๆมีบันทึกอยู่นะ เราถ่ายภาพเอาไว้แต่ว่าได้ไม่หมดได้บางคันมันประมาณ น่าจะเป็นร้อยคันอ่ะคือทำมา13ปีอ่ะมันถึง100คันอยู่แล้ว เพราะปีนึงเนี่ยบางทีเราก็ทำได้ประมาณ10กว่าคันนะฮะแล้วก็จะมีพวกรถที่เป็นสเกลอื่นด้วยนะทำอย่างทำมอเตอร์ไซค์1:12หรือจะเป็นรถฟอร์มูล่าวันอ่ะ1:12สเกลใหญ่ แล้วก็รถพวกสเกลแปลกๆก็มี บางทีลูกค้าเขา ก็แบบได้รถโมเดลที่แบบหายากมาไม่มีขายในเมืองไทยอย่างเงี้ยเขาก็มาให้เราประกอบครับแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็จะมีของในเมืองไทยแหละที่หาซื้อง่ายเขาก็ให้มาประกอบแบบนั้น ไม่ขาดหรอกเพราะว่าทุกวันเนี่ยอย่างในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่เข้าไปดูฝีมือคนใหม่ๆนะเขาพัฒนาไปเยอะมากไปไกลมากเลย วงการเราเนี่ยจริงๆมันก็โตเยอะเดี๋ยวนี้ มันข้อมูลข่าวสารมันหาง่ายครับแล้วก็บางทีเทคนิคต่างๆเนี่ย ถ้าเราให้คนอธิบายมันยากใช่ไหมเราดูในพวก YouTube อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอย่างเพจ dreamcraft เราก็มีนะแนะนำตัวสินค้าอันนี้ก็มันช่วยได้เยอะเลยแล้วก็ว่าสินค้าเป็นยังไง เทคนิคการทำอย่างเงี้ยเราก็มีสอนแล้วมันมีหมดนะครับตอนนี้มันเป็นง่าย แล้วก็เรียนรู้เร็วได้ง่ายเลยฮะตอนนี้ มีโมเดลตัวหนึ่งนะที่ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะคือตัวนี้เป็นตัวที่ชอบด้วย แล้วก็เรียกว่าภูมิใจอย่างหนึ่งนะตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกและเราก็มีโอกาสได้ไปซื้อมาก่อนจำได้เลยว่าตอนมันเข้ามาเนี่ยครั้งแรกมันมีมาแค่36กล่อง ในเมืองไทยเท่านั้นเองเราก็รู้ข่าวไงว่ามันจะมาใช่ไหมเราก็เรียกได้ว่าไปวันแรกเลยคือตอนนั้นคือแบบเผลอมากเลยอยากได้ ก็ไปซื้อมาเลยครับรถคันนั้นก็คือนิสสันสกายไลน์ตัว Nismo R34 Z June R34 Z June อันนี้จะเป็นโมเดลของ tamiya นะครับคือตอนนั้นเนี่ยที่อย่างที่ว่าครับก็คือว่าเราไปได้มาก่อนเลยนะฮะ แล้วก็คือเราอยากได้รถตัวนี้เพราะว่า หนึ่งแล้วเราชอบรถสกายไลน์ที่เป็นรุ่น R34 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยตัว Nismo ตัวเนี้ย คือมันเรียกว่ามันสุดเลยตอนนั้นมันเป็นโมเดลที่ part สวยมาก แล้วก็มันเป็นรถที่นิยมด้วยเราชอบเพราะว่ามันเป็นรถที่เหมือนกับมันแต่งมาแล้วอะมาแล้วคือมันให้ล้อให้ชุด part อะไรมาเต็มที่เลยคือแทบจะไม่ต้องโมอะไรเพิ่มละนะฮะ ตัวนี้ภูมิใจที่สุดไหมตัวนี้คือภูมิใจเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่า มันเป็นตัวที่อยู่กับเรานานมากเลย คือตัวเนี้ยเอาไปประกวดด้วยได้รางวัลมาเมื่อตอนปี 2008 ถ้าเป็นตัวนี้คือเราได้รางวัลเดียวแต่ที่ผ่านมาเนี่ยรถต่างๆอย่างเป็นรถ ที่เราประกอบผ่านมาเนี่ยเราไปส่งงานประกวดก็ส่วนใหญ่จะได้รางวัลตัวนี้เนี่ยรายละเอียดมันก็เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะคือสัดส่วนสเกลเขาอ่ะสวยมากเลยฮะชอบมากเลยแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าชุดเสริมซึ่งต้องซื้อมาแยกนะ ชุด PE part ครับแล้วก็จะมีพรมในรถด้วยซึ่งมองไม่เห็นต้อง เดี๋ยวไว้จะเอามาให้ดูฮะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ มันจะมีสติ๊กเกอร์ที่เป็นโลหะ ซึ่งเป็นตัวนูนเล็กๆบางๆอยู่ด้านหลังเป็นโลโก้รถเนี่ยอันนี้มันจะสมจริงมากเลยเป็นสติ๊กเกอร์สีโครเมียมนะครับติดไปทีหลังหลังจากที่เราทำสีทำพ่น clear เรียบร้อยแล้ว ถ้าเริ่มต้นเลย สำหรับมือใหม่จะแนะนำว่าถ้าเป็นโมเดลเอาแบบโมเดลทำเต็มรูปแบบเลยนะฮะเราต้องมีอุปกรณ์พื้นฐานเลยก็คือคีมตัด คีมตัดนี่สำคัญนะเพราะว่าถ้าคีมตัดไม่ดีเนี่ยตัดมาแล้วเนี่ยงานมันอาจจะเสียจากแผงเลยก็ได้ ถ้าคีมตัดคมๆดีๆเนี่ยมันทำให้งานออกมาเนี่ยหนึ่งล้านเราตัดมาปุ๊บเนี่ย มันก็ ออกมาสวยเอามาแต่ง ขัดกระดาษทรายนิดหน่อยไม่ยากนะครับ คีมตัดแล้วก็มีชิ้นตะไบ แล้วก็พวกกระดาษทรายแล้วก็มีด art knife อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันแล้วก็พวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ทั่วไปเกี่ยวกับการ paint สี เริ่มต้นเลยก็คือมันจะมีพู่กันแล้วก็อาจจะเป็นถาดผสมสีนะครับอันนี้ถาดไว้รองสีอันนี้ก็คือ ต้องมีแหละอย่างแรกเริ่มต้นนะครับ ขอแนะนำตัวเป็นตัวประมาณนี้นะรถทรงเนี่ยข้างในครับเขาจะต่อง่ายเพราะว่าเขาจะแยกชิ้น body อ่ะไม่เยอะมากมันจะทำให้เวลาเราติดกาวเนี่ยมันไม่ต้องใช้กาวเยอะกาวเนี่ยถ้าเกิดติดไม่ดีนะฮะติดไม่ดีมันจะบางทีจุดเชื่อมน้อยเนี่ย เราติดกาวไปแล้วเนี่ยกาวมันไป โดนส่วนเกินอะไรเงี้ย ทำให้งานไม่สวยยิ่งชิ้นส่วนน้อยๆเนี่ยมันยิ่งประกอบง่ายที่เหลือก็คือการลงสีอันนี้ก็คือแนะนำฮะเป็นรถทรงประมาณแบบเนี้ยรถที่มันเป็นรถบ้านๆอ่ะรถที่มันไม่ใช่รถสปอร์ตแบบซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าพวกนั้นอ่ะ detail เยอะต่อยากถ้าเป็นรถแบบอย่างเงี้ยครับจะต่อง่ายนิดนึงแต่ถ้าเกิดมันจะง่ายกว่านี้มันจะมีตัวนี้ ร้านเราพอดีว่าเรามีพอดีเลย ตัวนี้นะครับมันจะเป็นงานเขาเรียกว่างาน pre-paint นะงาน pre-paint เนี่ยก็คือเขาจะมีการทำสีมาจากโรงงานแล้วทำสีทุกชิ้นส่วนเลยหน้าที่เราอย่างเดียวคืออะไรเราแค่มี อุปกรณ์เริ่มต้นฮะมีคีมตัด แล้วก็มีอาจจะมีตะไบหรือกระดาษทรายนิดหน่อยเอาไว้เกลา ตอนประกอบแล้วก็ใช้กาวพวกเนี้ยเรื่องสีตัดทิ้งไปเลยอันนี้ก็จะง่ายจะมีเทคนิคอย่างเดียวคือเราแค่ในการประกอบ เราฝึกประกอบให้สวยให้ดีก่อนนะครับอันนี้ก็บอกเหมือนกันมือใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครต้องการคำปรึกษานะครับหรือเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับสินค้าก็เข้ามาสอบถามได้นะครับผมและถ้าคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง DreamCraft Channel ก่อนใคร ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารอัปเดต ข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ